ปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ปัจจุบันทรงมีพระชันษา ยี่สิบ ปี ทรงศึกษาณสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี และในช่วงปิดภาคเรียนทุกครั้งจะเสด็จกลับประเทศไทย เพื่อโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆ อาทิ พระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค พิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ ณ พระลานพระราชวังดุสิต รวมถึงการเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐิน ณ พระอารามหลวง ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด กิจกรรมจิตอาสาเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ทรงได้รับการปลูกฝังตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ทรงร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่างๆ เพื่อทรงสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร ทรงให้ความสำคัญและทรงใส่พระทัยในการส่งเสริมคุณภาพชีวิต สุขอนามัย และการมีโภชนาการที่ดีของเยาวชน ในโอกาสวันคล้ายวันประสูติในปีนี้ ได้เสด็จไปทรงเยี่ยม และพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค แก่สถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา ประกอบด้วย อาหารและของใช้ที่จำเป็น อาทิ ข้าวสาร นมจิตรลดา เครื่องปรุงรส ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด และเครื่องนุ่งห่ม ทั้งยังทรงสนพระทัยสอบถามถึงความเป็นอยู่ของเยาวชน โดยเฉพาะเรื่องการศึกษาและการฝึกอาชีพ ซึ่งปัจจุบันมีเด็กหญิงอยู่ในความดูแลของสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถี จำนวน สองร้อยเก้าสิบสาม คน ทุกคนได้รับการส่งเสริมด้านการศึกษาตามเกณฑ์ช่วงอายุและความสนใจ นอกจากนี้ยังได้จัดให้มีกิจกรรมส่งเสริมอาชีพและสันทนาการต่างๆ เพื่อให้เด็กทุกคนมีสุขภาพกายใจที่สมบูรณ์แข็งแรง อันจะส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสามารถในการเรียนรู้ และได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียม นอกจากนี้ยังทรงสนพระทัยการทรงงานในโครงการตามพระราชดำริต่างๆ โดยเฉพาะด้านการเกษตร รวมถึงโครงการกำลังใจในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ที่ต้องการช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ต้องขังระหว่างที่อยู่ในเรือนจำ กิจกรรมเสริมสร้างกำลังใจและการส่งเสริมอาชีพ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนพ้นโทษ ออกไปใช้ชีวิตภายนอกเรือนจำ เช่นบุคคลปกติทั่วไป พระจริยวัตรอันงดงามที่ปรากฏต่อสายตาประชาชนเมื่อเสด็จไปยังสถานที่ต่างๆ นั่นคือทรงห่วงใยราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จ ในทุกครั้งจะทรงมีพระปฏิสันถานกับประชาชนอย่างเป็นกันเองโดยไม่ถือพระองค์ นอกจากนี้ยังทรงเลื่อมใสศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนาและพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยพระจริยวัตรอันงดงามและทรงมุ่งมั่นในการปฏิบัติพระกรณียกิจต่างๆ สะท้อนถึงพระเมตตาที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย ประจักษ์ชัดในใจไทยทุกดวง
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถือ อันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ